สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้พาพี่น้องมาวัดคือเก่านะครับเนาะ ไปไสกระสร้างนะครับเนาะมีให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งนะครับคำสอนพระเจ้าเป็นที่เพิ่งนะครับ วัดนาคำน้อยนี่ถือว่าเป็นวัดพัฒนา อีกวัดหนึ่งนะครับแต่ก่อนนี่เนาะ อ่าก็สร้างพระอุโบสถยังบ่ทันแล้วนะครับครูบาอาจารย์เพิ่นมาอยู่ก็ได้พัฒนานะครับเชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดอุบลราชธานีและก็พี่น้องใกล้เคียงนะครับ มาร่วมกันสร้างนะครับ และก็วัดนี้มีความสำคัญหลายๆอย่างนะครับเนาะเพราะว่าการสร้างพระอุโบสถนี่บ่แม่นสร้างง่ายพี่น้องแต่ว่ามีทุนมีรอนยากคือกันนะครับ แต่ด้วยอาศัยว่าครูบาอาจารย์เพิ่น นะครับมีความสามารถตรงนี้เป็นที่ เคารพนับถือของ ชาวบ้านเนาะ นอกจากนี้แล้วนะครับเพิ่นก็ยังได้สร้าง รูป องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณซึ่งพี่น้องมักไป ขอโชคขอลาภ นะครับ หรือขอการของานประสบผลสำเร็จนะครับเพิ่นก็ได้สร้างไว้นา พระอุโบสถหลังนี้นำนะครับแต่พี่น้องเนี่ยมาทำบุญหรือว่าผ่านไปผ่านมานะครับก็มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภไป เนาะผู้ลางคนก็มานว่าซั่นเถาะ อืมบ่แม่นว่าสิ เรื่องเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะครับก็เป็นเรื่องการทำมาหากินนะครับขอเพิ่นว่าเออจะลงทุนค้าขายโน่นนี่นั่น แต่ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ได้มาร่วมสร้างนอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้สร้างเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ซึ่งพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับช่วงนี้ก็หลายๆวัดเพิ่นก็ได้สร้างกันอยู่นะครับเนาะ ได้มากราบผู้ลางคนก็มาขอ บารมีเพิ่นนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็ พระญานาคนะครับ พญานาคเพิ่นก็มีสี่ตระกูล สี่ตระกูล แล้วแต่วัดแล้วแต่เขตพื้นที่ หม่องใดจะเหมาะสมนะครับหรือว่าเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่น ว่าต้องสร้างพญานาคเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ผู้มาทำบุญบางคนก็อ้าวมาทำบุญก็ขอโชคขอลาภก็ว่ากันไป นะครับขอการของาน ก็ว่ากันไปนะครับเมื่อสำเร็จแล้ว ก็ได้มาซอยเป็นเงินเป็นคำสั่งวัดสั่งว่า ดำรงไว้ ซึ่งพระศาสนานะครับ ให้คงทน เป็นห้าพันปีตามที่พระพุทธเจ้า เพิ่น ได้ตรัสไว้นะครับเนาะอ้าว นาคำน้อยดอนบัวแดง พุ่นละถนนอุบลตันสุมเฮาพุ่นละครับมีโอกาสก็แวะไปเด้อครับพี่น้องนะครับอยากโชคดี โชคหมานก็ว่ากันไปนะครับผม ก็สวัสดีครับ